ดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้ชง ชงกับน้ำเย็นก็ได้น้ำร้อนก็ได้นะคะ น้ำอุ่นๆนะคะ มันเป็นสมุนไพรชนิดนี้ก็คือสมุนไพร ชาสมุนไพรเก๋ากี้ดำนะคะ เป็นชาออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเมล็ดอะค่ะ เป็นของเหนือนะคะ เป็นเม็ด เป็นตระกูลบลูเบอร์รี่อะค่ะ เม็ดเขาก็จะประมาณนี้ เอาไว้ชงนะคะ มีประโยชน์ ต่อสรรพคุณของนางก็คือ ตาฝ้าฟาง ตามัว ตาขุ่น ตาเป็นต้อ สามารถใช้ชงกับน้ำเย็นก็ได้ น้ำอุ่นก็ได้นะคะ จะผสมกับ เครื่องดื่มต่างๆก็ได้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเม็ดแห้งๆ ปริมาณในการชงก็อยู่ที่ สิบสอง เม็ดถึง สิบห้า เม็ดต่อหนึ่งครั้งนะคะ กินติดต่อกันนาน ประมาณ ยี่สิบ วันสายตาก็จะดีขึ้นจากตาฝ้าฟาง ตามัว ตาเป็นต้อ มองไม่ชัด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยได้ในส่วนนี้ ไม่มีสารอันตรายนะคะ เป็น สมุนไพร เป็นชาออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราก็เอาไปชงกับน้ำเนี่ยค่ะ น้ำประมาณนี้นะคะ แล้วก็ประมาณ สิบสอง สิบสอง เม็ดถึง สิบห้า เม็ดนะคะ เนี่ยค่ะ สีก็จะออกมาเป็น เป็นประมาณนี้ อันนี้ ทดลองน้ำเย็นก่อน ก็คือทานมาแล้วได้ประมาณ สาม วัน รู้สึกว่าสายตาก็เริ่มดีขึ้น เขาบอกว่าให้ทานประมาณ ยี่สิบ วัน จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่มีสารอันตราย ไม่มีพิษต่อร่างกายนะคะ เป็นตระกูลบลูเบอร์รี่ เนี่ยค่ะ น้ำเขาก็จะออกแบบนี้ เราสามารถเติมน้ำผึ้งก็ได้นะคะ น้ำผึ้ง หรือว่าน้ำตาล หรือว่าเครื่องดื่มต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ สีเขาก็จะสวยประมาณนี้ แล้วก็พอเราทานน้ำเสร็จนะคะ อย่าลืมทานเม็ดสีดำๆเนี่ยค่ะ ที่เราแช่ไว้ค่ะ เคี้ยวเม็ด สุดท้ายก็คือเคี้ยวเม็ด กิน กินได้ทั้งเม็ดแล้วก็น้ำนะคะ สรรพคุณบอกเลยว่าสุดยอดเลยค่ะ เอาไว้ชาตอนตื่นเวลาไหนก็ได้นะคะ เช้ากลางวันเย็นแล้วแต่วันละหนึ่งครั้ง นะคะ เขาจะเม็ด เม็ดเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้คืออบแห้งมาแล้ว สามารถสั่งได้ตาม Lazada Shopee หรือว่าตามเพจต่างๆก็มีขายนะคะ อันนี้สั่งมาจาก Lazada ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาท ค่าส่งก็ประมาณ ยี่สิบสอง บาท ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบกว่าบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นเพจนะคะ ก็จะแพงหน่อยประมาณสองร้อยห้าสิบบาท แต่ซื้อที่ Shopee หรือว่า Lazada ดีกว่า เนี่ยค่ะ สรรพคุณนี่สุดยอดเลยนะคะ ใครอยากลองก็ลองได้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ